สบายดีสบายดีพี่น้องมานบงงาม มานบก่อนสบายดีทุกคนก่อนสบายดี เอฟ ซี ก่อน สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้เฮากะ ยามตอนแลงเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพากันมากินจุ่มเพียสิมาถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ กินจุ่มเพีย นางเอาทงหลอนมาเลยลูก กินกับทีมงานเด็กๆหมู่ลูกหลานเนาะพี่น้อง ซุ่มหนุ่มอีกแล้วซุ่มหนุ่มเลยเลย ถ่ายคลิปไว้ <laughs> เพื่อสิได้ตัดลงพี่น้อง
แก้ให้แน่
แกะขนมนี่พี่น้องพาเพิ่นมาแต่ซื้อ
เอามืออื่นหามาได้เด้อบัดมาก็มาถึงไอ้โต
ขนม ต้องได้ซื้อขนมทุกมื้อเด้อพี่น้องหลังจาก
ใส่ตาย
ยามมื้อแลงต้องได้พาไปซื้อคู่มื้อเสียภาษีคู่มื้อเช้าเพลแลง ตลอดเสียภาษีตลอด แล้วไปซื้อหลอดมากินเนาะซื้อหลอดสองห่อ
เขาซ้อน เขาซ้อนถ่ายหูเห็นอะไรได้หรอ
เสียภาษีคู่มื้อ อะลูกอะ ขนมกับขนมนี่แหละหวานๆเป็นหวัดอยู่เฮาก็เซา
เฮาก็เขาไปแต่งบัดนี้
เดี๋ยวบัดกินเฮาสิถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะบัดเฮาเกียมเครื่องของมาก่อนเนาะทุกคนก่อนสิเข้ารับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจตู่น้อยเด้อ บัดแล้วก็สินั่นเราแล้วสิตัดอันนี้ แล้วก็มาใส่ตะหนากัน เห็นแจงอยู่ล่ะอืม บ่กล้าเข้ากล้องเฮาล่ะ เพื่อนอันโหโคกกินแล้วจะสิเมีย เดี๋ยวทำความสะอาด เพื่อนโหโคก กินแล้วจะสิเมียนะจ๊ะ
บ่เกินพัดลมบ่เป็นไง
สิเป็นยังเอามาเสียบแล้ว อันนั้นพัดลมเนี่ยนั่ง เฮ้
เออ
อืมให้เขามาแปลงให้พวกข้ามาแปลงมาเสียเสียไม่ทูนะพวกก็เมียยางมาคือบ่
นี่ มีทูแล้วก็ไปซื้อ
เอาเนี่ยแหละบ่มี บ่มีบ่จะหาหกคู่
ไปตัด อยู่เพื่อ
ขี่ไปซื้อเฮ้ยสิไปซื้อแต่ขี่เขาไปซื้อแม่เสียเงินไหน สั่นจะซื้อมาล่ะ
อุ้ยแย่บ่เห็น
อย่าแฮกลูก
เจ้าของตูน
พี่น้องเมนูเฮามื้อนี้จุ่มเพียเนาะเจียวเพียเฮาเฮ็ดลงหม้อเลย
เดี๋ยวฮอ
เจียวเพียเจียวฮ้อนนี่เนาะ แล้วก็ซีนซื้อซีนโลนึงแต่ว่าแบ่งขวดให้พอแล้ว อย่าพาโทรมาตอนนี้เด้อพี่น้อง
นะ
นี่เนาะ
สองลูก
เฮากำลังเกี่ยมเนาะพี่น้อง
ประตูนะฮะ
จักหน่อยเกี่ยมกิน แม่นบ่หาพันอีหลี
โอ้โซ่บ่ซื้อขนมยา
จังว่าขอบใจ พ่ออยู่บ่
นี่เดือน
ถ้าไปซื้อไม่ถูกก็ว่าอยู่ส่งหาพันก็มีเพราะว่าเคยซื้อ อันนี้ของน้องจีน่าเด้อทุกคนนี่ของเพิ่นขีบให้เพิ่นต่างหาก
นี่อีกตัวหนึ่งน่ะ เรื่อง น่าจัก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อย่าพาเอาพักลงไลน์เด้อพี่น้อง
เออจะเสียดาย
ใช้ร้อนได้สะ
เล่นเลาะวุ้นผุนเลาะจนจิเอาหลอดมาเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจียวหอด
รอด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 
นี่ลูกมากินอีกแล้วเด้อ ซุ่มหนุ่มกันตลอด
มากิน
รอดรอดลูกรอด
ซุปหนุ่ม เอาหลอดมาก
คิดซะว่าสลองอันผู้ติดตามหอดพันคนซะ
รอดรอดรอด
ใช่ที่สิเลือก
สลองผู้ติดตามหอดพันคน ถ้าสองพันจะสลองใหม่อีกเนาะพี่น้อง
หมอห้องกับท่านหอนประไดนะพี่น้อง
ซุ่มหนุ่มกันอีกแบบนี้แหละ
ซุปหนุ่มคูมือเด้ออยู่คุมนี่ ได้สาวไปหอนแหละ
เพราะว่าเขาเหนียวกัน
เจ๊
เออ
นี่เนาะพี่น้องนะ เอาลงมันสุกมันผดได้พาเป็นหมอเอาลงเอาลงแล้วก็อันนี้เด็ด
เอออย่าพาบ่ท่านแล้วลง
เอาลงแล้วก็คืดไว้เลยตีนเอาลงเบิดโลดตา พี่มาล่าบ่อยู่บ่ได้
เห็นไหม
บ่มันมักตีนไก่
ทูน
บ่เอิ้นมากินเนาะ
ตัดขาตัวนั้นเดี๋ยวเราตัดขาตัวนี้เดี๋ยว
เอาแบบบีตัดเท่ยังว่า
ได้ได้คลิปหนึ่งเนาะ
ฮะ ตอนนี้กำลังเอาลงเนาะพี่น้องให้หมอโพดก่อนสุกก่อน จังกิน อันนี้ก็ของน้องจีน่า
กัน จัก
<laughs> ซื้อซ้ำราคาได้เถอะ
โอ้โตบ่ไล่เอาให้ตัวเทิงเออนั่งไหน
มาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งนอกกับเขามาเด้อ นั่งแหละ
แต่ก็ลืมนะกันมาสิมายิบแต่เฮิงกัน
ไอ้ยู่เขามาเด้อ
เอาลงอะ
เบิดสุคนเด้อ เอาลงไว้ นี่จะจุ่มสินตัวนี้เองเนาะ
จุ่มตัวนี้
เขาก็เอาขึ้นไว้ก่อน
เออให้หมอนคน
เอาให้ลงอีกก่อนมันอยู่
เอาลงอีกแล้วเพราะว่ามันเหนียวบ่พอกันกิน
หลอดหอเดียวหนึ่งหลอดจังหลอด อ่ะอร่อย
เอาถ้วยอันนี้ออกแล้วก็สูตรเนาะ
เดี๋ยวก็จะฝาก
หันกันเขามา
มีแต่ไปซื้อพักนี่ไม่ดีมันงาม
อีหลาบัดแล้วอีหลาจังกินได้อค่ะแม่ลวกให้น้ำหลัง
อ่ะกึดกึดกึดพี่น้องกึด
นี่เด้อสุจะมาเอาถ้วยเด้อสองผัวเมียแล้วก็เขามานั่ง
เอาไม่ข่อยแน่
เอาไม่ของเราก็เห็นบาทกัน
แน่
เออ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวระวังทับตีน อ้าวนางใส่กันพบเมียดาตู่ยังมานั่งทางสั่น น่ะบ่จักเอานั่นเด็กๆเอาแพทตะโลมาเสร็จเลย บ่เอามาลดไหลซักปันมาดอกเสร็จหนามาซื้อบ่ได้เปื้อน
แม่เลย
โดยโดยว้ายเอาตัวนี้บ่แพง
ใช้งานตลอดเนาะหมอนี่
ใช้งานตลอดเทื่อหนาก่อนมีเงินก่อนสิซื้อหมอใหม่พี่น้องโอเค อยากได้หมอแดงอยู่ มีเงินซะก่อนสิซื้อหน่วยแสนปลาย
ให้ติดตามดิ เงินเลยอันตามหมวกกันน็อกกันยัง
ปลดแล้วเนาะพี่น้อง
ถ้าสองพันซะก่อนจะซื้อหมอมาสลองกินใหม่เด้
โทษซาพอดี
มันจะกินหมอใหญ่ๆ
ใช้ได้แน่นอนเจียว
กินเลยๆบ่เห็นว่าสิตุ้ยผู้ใดก็ได้
ก็ลืมบอก
จอยแง่ๆเจ้า
ลืมบอกไปเฮิงแต่เอออยู่ในตู้
กินเลยกินเลยเลยบ่มีหัวจู
แม่นบอกเป็น มันก็จะเอาหายบอก
เอายะ ส่งนะส่งอยู่เต้เฮิงบ่ออกมานงนะ
บ่แม่นข่อยอ่ะ
จะใช่ล่ะ
เห็นมือกอกมันจักบาท
กูว่าอยากเขากล่องก็มี
เออ จะกระพากไว้นำอายุ
ก็เจ้าสิบ่กล้ากิน
เด้อมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ
คือแล้วเว้ย
เออ
เดี๋ยวนี้กำลัง
จุ่มเพีย
จุ่มเพีย
กินหมอจุ่ม
จุ่มเพียจุ่มเพียจ้ะ
หมอจุ่ม
อืม
ตาย
หมอกำลังหอน
นี่เจ้าของคลิปนี่เพิ่นว่า
อืม
มาเด้อพี่น้อง แต่ว่าท่านไหนซุกสะ ถ้าก็เอาลง
ไม่ยังนะ
จุ่มเพียไงสีสด
เอาไปทานไม่ถองพี่น้อง
จุ่มเพียนี่มีหยังแหน่จุ่มเพีย
สีสดๆเด้อพี่น้อง
บอกแม่สี่เปอร์เซ็นต์โม
มีซีนแล้วก็มีผักขุนกระสามผักกระทายอง
อืม
เอา
นะ
ซุ่มนมยามคืนพี่น้องมวนๆมา
เขียนโต๊ะบ่
อืม
เด้อ
นี่ทั้งนอกก็มา
ก็มาสิหายว่า สีสดๆน่ะแดงๆงาม
สีงัว
เสียงหัวก็สร้างมา
แล้วแหละ
ๆงาม
ได้
แล้วไว้แท้
มาเด้อมาเด้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่
อ
นางไอ้พี่น้องแน่นะมาได้พี่น้อง
ทากินอยู่นี่ จับไปทูอยู่นี่
ถ้ากินอยู่ถามหมอบ่โพดจักเทื่อ
ทางนี้ดีนะ
เล่เล่เด้อ
จึงเรียกว่าจักหนุ่ม เลย
มันยังเอาหมูมานำหมดจุ่มเพียนะ
หาสื่อผีต่างหากอีก
เออ
เน้นตอน
ถอดแล้วลูก
เน้นตอนนะพี่น้องบ่เน้นพัก
อืม
กินข้าวแล้วแล้ว
ห้อง เอฟ ซี นี่ก็ว่ากินจีนจุ่มน่ะ
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม
มากินจุ่มเพีย
เอาลงเลยได้ เอาลงเลย
ต่อนะลงแล้ว
เอาอันนั้น
กินกันเด้อ
แล้วไก่เสร็จ
ปัจจุบันนี้กำลังรอถ่าอยู่เนาะ
บวกกัน
บ่ทันสุกปานใด
ถามว่าเด้อบ่กิน
อีกจักหน่อยประมาณสามนาที
เบิร์ด
สามนาทียันเกลี้ยงอยู่นี่
เสียมก่อน
บัวบัวนะ
เอาเอาบ่อนั้นมาใส่
จะบอกเขาบอกไอ้มันจากมันชูเดี๋ยวนี้
หมูพริกป่น
มันชุกเลยบ่อ่ะ
มาเด้อมาเด้อไอ้อยู่จะเอามาทำไม
ถ้ามันสุก
เด้อสุกเลยเด้
นั่งเลย
อ
สุกเลยเด้อสุกเลยเด้อมาเด้อจ้า
ยังกดไอ้ตูนอยู่วันนี้
เลยเลยลงมือเลยลงมือเลย
เริ่มเลย
มันทุกคนมากายกินมันเลยกินน้ำลัง
กลัวเริ่มหมดเนี่ย
มาเด้อทุกคน
ต่างไหม
มาเด้อพี่น้องซุปเด้อ
ปีนไก่มันมีกันเย็น
เป็นได้คือนั่งใกล้แท้บัดนี้นะ
ตัวเยอะๆคนนี้กินเขา
มันอยากเขาอิ่มแล้ว
มาแล้วกินแล้ว มาเด้อพี่น้อง
สิสินงัวเนาะแดงๆเนาะ
อืม
สีนัวสีถ้วย
สินงัวสินกล้วยแดงๆแวตลาด
กินตีนไก่
ตีนไก่ก็มีจ้านี่ อายุนั่งไหม จับมันแหละ จ้าปากตาตาเขียวกันหยากเลย
ว่า
ตูนรุนเบาๆแล้วบอกกินยังไง
มันขอเลยเหรอ แสบเนาะ
มามาอยู่ บอกจะ
เรียบร้อยสิ
เสียงยังบุก
อย่างเมื่อกี้แบบใจ
เดี๋ยวก่อนไม่แข็ง
ตอนสิ
ตอนยังไงพี่น้อง
มันบ่เผ็ด
เดี๋ยวจะมาโค้งค่ะ
เอาเสียสองถุง
อ่าพ่อ
กินข้ามเดียวเนาะอ่าขอบใจมาแม่มากิน กินน้ำลังบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินน้ำลังบ่
เออเออ
สามนาที
มันยางหรอ มันยังอ่อนอยู่
น้ำเย็นจะมี
เดี๋ยวฮะ
มึงจะโทษโทษเดี๋ยวก็จะสิ
นี่ พี่น้องถ้าเอาเจลเพียมาอยู่นี่เนาะแล้วก็จุ่มกินอยากอร่อย
โหลดดินโทรศัพท์มันอ่อนเลย
จุ่มเพี้ยนต้องเพี้ยนคมคม
เด็กผมอยู่ไหน
เจลเพีย
คมเหรอ
นี่เนาะทุกคนมาเด้อ
คุ้มสำแดงนี่มาชิมดูดิ
รับแหลมบะ
ให้อยู่เอาไหน
อืมนั่งคนนอนหันหลังใส่แม่ มาเด้อ กินจุ่มเพีย
กินอีกแล้วเด้อน่าสิว่า
กินอีกเลยได้ โถหองอยู่ฮักกะกินฮักกะกินฮักกะลงหมอ
ลูก กินกลางคืน
มันเด็กสิก็ยังอยู่อยู่
มามา อ้วนไหนที่อ้วนมาลูก
<laughs> มาโหลดป้าดาลินไว้หันเลย
เออเห็นคนตัวเขามา
โอ้ยถิ่มค่อยๆหน่อยก็ได้เด้อ
ลองลุก
บ่หอดพุ่นบ่
ฮักกะกินเด็กต้องสื่อสิแวตลาดหน่อย
เอาพักลงอีกไหมพี่น้อง
อ่านเบิดก่อนกลาง
มาเด้อทุกคน
จุ่มเพียคมคม
เพื่อนแล้ววัตตะน่ะ
ไม่ใช่กลาง
บอบ่อยู่กินเบียร์บ่ได้กินเพียงเด็ก
ไม่ใช่กลาง
ไข่แน่บ่
ไม่มีเบียร์จ้า
อันมีเลือดขาวแน่แล้วก็แม่นเพียงว่าในท้องแน่ จักมันเพียงแน่แหละ
เออเด็ก
ไม่ใช่ภาษาไม่สอง
ถ้าเป็นแบบ
ทิมทิมลูกมากิน
กันก็ย้านนี้กันและกันคันกันนี่
ไม่เป็นแบบเลย
แล้วก็กระเพาะ
ไม่ใช่เผือกครับ
จังว่าจักเป็นเพียงแน่แหละว่าหลายแนวมันก็ลืม
จุ่ม จุ่มเพีย
เป็นแรงๆนี่เป็นแรง
อย่าแน่ว่า
แต่
โอ้ย
ว่า
โตดเนาะ
คันคันพักอย่าง
ว่า
ปานนั้นว่าสิมาท่านสั่งเครื่อง
มื้ออื่นยามกลางเว็นอยากหากินอีก
ว่าไล่แขงพ้นมา
อายุกินละ
แต่ไม่ได้แกะ
มาเด้อทุกคนนี่เนาะ เฮาเอาเจลเพียใส่นี่เนาะมันจักแซ่บ ในหม้อก็เอาเพียลงแล้วเฮ็ดเจลเพียลงสำเร็จแล้วแต่ว่าเอาเจลมาใส่นี่อีกอยาก
ขอโทษเด้อพี่น้องอ้วน
อู้อ้วนเลยบอกเนาะ
สีนทันสุกซะ
เอออันนี้มา ไอ้บุญโยมาเด้อ
เป็นไงเฮ็ดจะสวย
แล้วเขาจะกินน้ำลัง
แล้วคิดยังไง
เอามาถีบเอา
เดี๋ยวยินนี่เนาะ
ตักใส่เลย
เราบ่เหี่ย
เออตั้งเองเป็นปะ
ตั้งเองเราเบิ่งสิเป็นมือกล้องเลยเนี่ย นั่งลง
เปลี่ยน
เอาบอก
เสียจะจุ่มแล้วนะนี่
เอาสีหัวนี่เพิ่น
สุกแล้ว
เด็กตายจุ่ม อันนี้สิโม่ยังไง
เป็นส่งน้ำเดีย
พักอารมณ์
ไหวนะ
กินเขา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสองอัดก่อน
กินกินหลายคนแสบๆนี่เนาะ หัวหน้าพ่อโป
เห็น
หัวหน้าพ่อ
เสีย
เห็นผัวมัน มาอยู่เผา อยู่เป็นยาม
ยาม
ก็มา
คนยามเพื่อน
ใส่
เออใส่หลักกิน
เบิดเท่านั้นและแจวเด้
เจียวเพียนะ
เขาเอาแจวเพียลงหมอแล้วเอาลงเลย
ปลาแหลกอ๋อปลาแหลกเพีย
เอาลงละลายกับแสบเหมือนเข้มได้ ขอเอาหน้ำใส่แล้ว
นี่นะ
ฮะ
โอ้ยเป็นให้กินเจียวเดียวเลย
ได้แล้วไปกิน
แล้วก็ไปกินอย่างเหลือ เป็นวัดอยู่
เจ็บคอ
หายใจกูจะได้เงินเดือน
เหมือนเดิม อืม บ้านนั้นอยากเปิด โอ้ยเปิดสองเห็ดหรอบ่
ไปโทษจำไหม
หย่อถวยใส่รถเนาะพี่เนาะ มาเถอะมาเด้อ ห้องเพลงพี่น้องฟังในอยลูก
เบิ่งสิ
สลอง สองพัน
คนติดตามพันคนดีกว่า
เออสลองคนผู้ติดตามหอดพันคนเนาะ ค่ะ
อืม
ทางรถ ขาสองพันแล้วเฮาสีหาแนวกินซุ่มนมกันอีกเนาะพี่น้อง เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจในเด้อให้สองพันไว้ๆสิได้สลองกินกันอีก
แต่ว่าบ่มีกระเบะ
แต่ว่าก็ซุ่มนุ่มกันเรื่อยๆเนาะ
มึงสิบ่ผ่านกะกินตลอดเนาะ
ผ่านกินที่เก้า
กินแล้วเลย
อ่ะยังเหลือ
เดี๋ยวลวกให้อีกเนาะอืม นั่งลงกินแล้วเนี่ย
พี่แม่พี่น้องเอ้ย
กินให้มันเบิดในถั่วก่อนจากเอามาอย่างกินบ่เบิด
เขียนไป
กินคุ้มกิน
เขียนไปได้
เราเขียนว่าเราบ่ได้ไปกินปิ้งซูนะ
เออ มาที่ไหนจะเป็นว่ากูเป็นจะได้ไปเขาได้นี่ จะเอาไปก็ได้ เราได้กินน้ำแม่ตุ๊กตา ไม่ไป ของ
เอาไปรู้มียังไง
เดี๋ยวเพื่อนกินน้ำเนื้อ
เอามาเพิ่มถ้วยแล้วนี่ยังเนี่ย
กินนะเฮ้ย
ว่าเป็นแห้งตาย
เปล่าก่อนนะทุกคน เปล่าก่อนเด้อกินตอนหอนๆบ่ได้
เพื่อนบอก
เย็นแต่อีอ่ะไม่ได้กินตอนหอน
แล้ว
คนนี้พี่น้อง
ไม่เชื่อคือหรอ คือ มันดีเลย
ติดมือ
อ่ะฮัลโหล ลงเขาแล้วเออเอาไปสนามแล้วเอา
จุ่มเพียผัดไปเอาหมูลงมันหลบพิสูจน์พี่น้อง
บ่มียังไงผู้ผู้ผู้
แทนที่เอาสีน
เอามาคงจะไป
หัวเนาะ
อาหารเพื่อน
ผู้มักหมูผู้มักงัวเด้
ปลาทูจะเห็ดกินจุ่มเพีย
อันนี้บอก
ไฟโคตร
บ่ว่า
ไม่ได้ไม่แซ่บ เราดูแซ่บลูกแซ่บ
เดี๋ยวไหนอยู่คนจะเห็นเจียว
แซ่บมันกินได้เถอะนะ
นี่น้ำก่อนในกะทิเดี๋ยวหยก
นี่
โอ้ย
เอ้ยหมอมาซื้อมา
นี่ยังเจ็ดเป็นกิน
มาเลี้ยงแดงคือบ่ได้กิน
มือก่อน อยากว่ากูตวง
อย่าบังก่อนลูกแพงหัว
จากมันหลังเลิกบ่ผ่านจะเถือมือบัง
เดี๋ยวนะไอ้มอนมันกลับไป
อุ้ย
โอ้ย
ตกใจเบิด
น่ะ
คิดว่ามันเพียงตกได้
น่ะเดี๋ยวไอ้มอนกลับไปไทย
คิดว่าอะไรตก
ไอ้มอนไอ้มอนไอ้ดีโอนี่ อืม
ง่ายดี
เก่งเนาะไอ้มอน
อืม
ต่างเนาะย่างมันอย่างก่อนคือว่าไปสอนนะผมเนาะ
คันเสียนี่เขายังจุ่มละจุ่มอีก
ซับซ้อนเนาะ
เจียวแล้วแบ่ง
เนาะ
แล้วแบ่งว่ะ แบ่งมันอย่างที่เขาผ่านอันนี้แบ่งให้เขา
ที่เสื้อหนึ่งถึงจะตาย
ปลาหน่อยท่านอาบปลาใหญ่ก็ท่านอาบ
ป้าหน่อยอาบแล้ว
นี่
นี่กูขานึกแค่เลย
ปวดขี้
คือรู้กันหมดเลยเราจะกินแบบแซ่บ
ปลาหน่อยอาบไปเด้อ
เออไป
นั่นแหละกิน
มันเป็นน้ำปลาใหญ่
เสื้อนั่นเนี่ย แต่มีครูซิปมีครูดำกัน
แย่มือถึงแหละ
มามามา
โอนอ่ะเอาคนเอาไปเอาไป
ถ้าเราโอนหาเอาคนบ่จะหนีห้ามืออื่นสิได้อยู่บ่ตัว มืออื่นกันต้องได้เบิกก่อนแล้วจักใบ ว่าสิส่งนะเราเลยบ่ส่งมาพังเบิ่งแต่นี่หาเด้อคือสิบ่ได้บ่วะ
หนึ่งสอง
นั่นบ่โอนเขามื้ออื่นได้เบิกก่อนนะ
สาม
ก็มีในที่ในยุ่งกัน